ไปบังสุกุลมาแต่ว่าพอบังเสร็จอะพระก็บอกว่านี่ยังอยู่
เราก็ฝันฝันถึงเห็นแบบเหมือนเป็นแบบผู้หญิงแบบผมยาวแบบยาวมากปกหน้าคือฝันแบบเป็นแบบประมาณแบบเจ็ดแปดวันอะ
ไปไหนมาลูกเขาตามมากันเป็นพวนเลยพอเขาทักปุ๊บอะแล้วเราแบบเราตกใจแล้วเพราะเรารู้ว่าเราเพิ่งกลับมาจาก กัมพูชา
อ๋อของของของมุกเคยเคยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ว่าที่ที่บ้านก็ค่อนข้างเชื่อเพราะว่าเพราะว่าเหมือนมีช่วงหนึ่งที่มีผีตาม อ่าอันอันนี้คือแบบว่ารู้สึกว่ามีผีตามแล้ว มีช่วงหนึ่งประมาณปีหนึ่งค่ะช่วงประมาณแบบอายุยี่สิบเอ็ดตอนนั้นมุกจะผอมเป็นพิเศษ
พี่ว่าเขายังอยู่นะตอนเนี้ย
โอ้พี่อะดิ <laughs> อ่ะอ่ะแต่อันนี้เราเล่าคร่าวๆแล้วกันก็คือก็คือพี่พี่ชายมุกก็จะเป็นคนที่ฝันลิงก์กับมุกตลอดเขาอะเขาอะจะฝันว่ามุกอะร้องไห้เขาจะฝันว่ามุกอะร้องไห้แล้วก็แบบมีเงาดำๆตามแล้วก็ขอร้องขอให้ช่วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนหนูก็ไปไปส่วนหนูเวลามาแกรมมี่หรือเวลาไปงานต่างๆเนี่ย เพื่อนที่เจอที่งานจะชอบถามว่าข้ามากับใครอะทั้งนั้นที่หนูมาคนเดียว
อันอันนี้ถ่ายอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอันนี้พี่ก็เคยเจออะไรคล้ายๆนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถามจริงเข้าไปแล้วใช่ปะ
ใช่ เขาไปแล้ว
แต่ไม่เหมือนยังอยู่เลย พูดพูดจริง
สุดท้ายอ่ะเออสุดท้ายแบบยังไม่ท้ายสุดมุกไปบังสุกุลมาก็คือทำพิธีเหมือนว่าเราเราเสียไปแล้วเพื่อที่ให้เขาอ่ะเหมือนเหมือนหลอกว่าให้เขาไป
อ๋อหลอกใช่ไหม
ไปตามไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอบังเสร็จอ่ะพระก็บอกว่าอุ้ยนี่เป็นนี่ยังอยู่คือพอมุกมุกคุม
ยังอยู่คือหนูหรือว่าผี
ผียังอยู่ <laughs> หนูคุมผ้าขาวเสร็จแล้วออกมาแล้วอ่ะก็คือหนูยัง ผียังตามอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยสุดท้ายแล้วอ่ะไปไปเอ่อสวดมนต์ข้ามปีค่ะก็เป็นเหมือนบุญใหญ่ไปที่ที่คนสวดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นก็หายไปใช่ อันนี้คาดว่านะคะคาด
ใครว่าเป็นคนสวยอะค่ะเขาก็เลย
คาด <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่
คาดอ่าถ้าถ้าถ้าให้พูดก็คือคาดว่าเอ่อมุกไปที่บ้านเพื่อนแล้วเพื่อนอ่ะเพิ่งซื้อตู้มือสองมาค่ะแล้ว
เฮ้ยชอบซื้อของมือสองอะ
ใช่แล้วว่าตอนนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะมุกก็วันนั้นอ่ะออดบ้านเพื่อนเสียด้วยก็คือมันจะมัน กดมันเหมือนมีเสียงกิ่งแล้วเพื่อนก็วิ่งไปสองสามรอบไม่มีคน ส่วนมุกอ่ะก็เหมือนนั่งดูทีวีแต่มุกเห็นห่างห่างตาตรงตู้ สามสี่รอบว่ามีคนอยู่แต่ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วมุกก็เลยชี้ตู้แล้วถามเพื่อนว่า มัน อันนี้มาเพิ่งมาเหรออะไรอย่างเงี้ยตู้นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากวันนั้นเพื่อนก็ไม่เจอผีอีก แล้วก็เหมือนมาอยู่กับหนู
มุกมึงทำให้พี่เตถอดนาฬิกาจะโยนทิ้งแล้ว
นาฬิกาวินเทจมือ
นะอุ๊ย
ซื้อวินเทจ
สอง
ไม่หรอกแต่ส่วนใหญ่มุกว่ามุกว่ามุกว่ามันก็แล้วแต่อันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวค่ะ
มา
เป็นปีตอนนั้นผอมมากถ้าจำถ้าจำได้ว่าผอม
ผอมเพราะรถหรือผอมเพราะเกี่ยวกับการตามไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ได้ลดเลยตอนนั้นผอมแบบผอมกว่านี้เยอะมากช่วงที่ผอมหน้าตอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่ะก็แบบแบบที่มุกเล่าใช่ไหมมันมันก็เลยแบบนึกถึงเรื่องตัวเองเรื่องหนึ่งคือตอนนั้นหนูประมาณแบบ ก็น่าจะแบบสัก ยังยังไม่เข้ามหาลัยอ่ะ เออตอนนั้นแบบไปทำบุญที่เชียงใหม่แล้วเหมือนแบบไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยแบบเก้าวัด
อืม
แล้วคือตอนนั้นมันก็เด็กแล้วก็แบบอากาศมันร้อนไงเราก็เลยรู้สึกว่าเราแบบ เออตอนตอนทำบุญเราก็แบบไหว้ส่งๆอะไรเงี้ยแบบว่าพระสวดอะไรเราก็แบบไม่สนใจแบบโอ๊ยบ่นบ่นร้อนอะไรเงี้ยแบบทำแบบกิริยาไม่ค่อยน่ารักเพราะว่าเออเรารู้สึกร้อนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบพอกลับมาที่โรงแรมแล้วคืนแรก เราก็ฝันฝันถึงเห็นแบบเหมือนเป็นแบบผู้หญิงแบบผมยาวแบบ ยาวมากปกหน้าแล้วก็เป็นแบบ
สีบรอนซ์หรือเปล่า
ไม่สีดำแล้วก็แบบใส่เสื้อสีแบบสีขาวอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่บนเพดานห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คือตื่นมาก็ก็กลัวแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ก็ฝันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าคืนที่สองก็ยังฝันอยู่แล้วฝันเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนเดิมใช่คนเดิมที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันที่สามเหมือนวันเนี้ยจะวันเป็นวันกลับอ่ะพอกลับมากลับมาบ้านนอนก็ยังฝันอยู่คือฝันแบบเป็นแบบประมาณแบบเจ็ดแปดวันอะจนแบบ คนเดิมแบบเดิมทุกทุกวันอะไรเงี้ยจนแบบเริ่มกลัวแบบคือกลัวแล้วแหละว่าแบบว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเพราะเอาจริงๆเป็นคนเชื่อแล้วก็เป็นคนแบบก็กลัวเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าลองคิดไปว่าแบบเฮ้ยมันมีเหตุการณ์อะไรปะวะทำให้เราแบบต้องมาเจออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบ อ๋ออาจจะแบบวันนั้นที่เราแบบเหมือนไม่ตั้งใจแล้วเหมือนแบบทำตัวแบบ
อืม
ไม่ไม่เคารพอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วแล้วหนูเคยคิดบ้างไหมว่าหนูทำอะไรผิดมาหนูถึงต้องมาเจอพี่
อืม ก็คิดทุกวันนะสามสี่เรื่องแล้วเนี่ยคือเวรกรรมยังอยู่อ่ะหนูก็ต้องแบบไปขอขมาละอ๋อขอโทษค่ะ
รักกันรักกัน
คือรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบวัดหรืออะไรแบบนี้คือไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้หนูก็เลยแบบคือไปไหว้พระก็เลยไหว้พระที่บ้านแบบว่าจุดธูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขอเขามาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้หรอกคือตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าช่วยได้ไหมแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยก็เลยไหว้แล้วก็ พอคืนนั้นก็ไม่ฝันอีกเลย เออหนูก็เลยแบบเชื่อมากเรื่องนี้แบบเออไม่รู้เพราะอะไรอะไรเงี้ยแต่ก็แบบรู้สึกมีไหมฮะ
คือคือเตเจอ เหมือนถึงว่าเด็กๆอะเจอเยอะจะรู้สึกว่าเราเหมือนเราไม่ค่อยเราจะชินไปไปแล้วประมาณคือเหมือนแบบเริ่มจากแบบเหมือนโดน เหมือนแบบจะโดนผีอำตั้งแต่เด็กแต่เป็นผีอำที่มันมีเสียงมีมีจำชอบมีเสียงอะเราจะได้ยินเสียงแบบคนร้องคนอะไรอย่างเงี้ยตลอดแล้วมันจะขยับไม่ได้เลยแล้วแม่จะ ต้องให้นอนอ่ะต้องให้แม่คอยจับมืออย่างเงี้ยถ้าเราเริ่มกระตุกกระตุกเงี้ยเมื่อไหร่แม่จะดึงขึ้นมาให้ลุกขึ้นนั่งอะไรเงี้ย แล้วแม่ก็แบบเหมือนมีที่คันที่พีคือแม่เหมือนแบบเหมือนรำคาญอะแม่แบบดึงขึ้นมาแล้วก็ไปซะแบบตะโกนด่าอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็เออเหมือน
หายไปเลยเหรอ
เพราะแม่ไม่ได้นอนเลยเพราะเหมือนแบบเนี่ยเอาอีกแล้วเดี๋ยวสักพักเราก็จะสั่นคือถ้าเราสั่นนิดนึงคือหมายถึงว่าเราจะพยายามแบบพอเราขยับไม่ได้ไงเราก็ได้ยินเสียงร้องเสียงร้องเงี้ยเราก็จะให้แม่เออเราจะให้แม่เราก็จะเหมือนเอามือข้างๆแม่แล้วถ้าเราตึ๊กตึ๊กเงี้ยแม่ก็จะรู้แม่ก็จะรีบดึงเราอะไรเงี้ย เออแล้ว บ่อยมาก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 อะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนแบบส่วนใหญ่จะเจออย่างเงี้ยแต่ว่าที่หุยที่มันมีครั้งหนึ่งที่มันรู้สึกว่ามันเป็นชัดๆอะคือ คือตอนนั้นไปดำน้ำกับกับออกัสอะ ออกัสเพื่อนซิงอะครับแล้วก็นอนคือเตนอนตรงนี้แล้วออกัสนอนเตียงข้างๆอันนี้ใช่ไหม ก็นอนดึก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 แล้วเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็สักพักพอดึกดึกแล้วก็เหมือนลืมเหมือนตรงปลายเตียงตรงที่เขาวางกระเป๋าเดินทางอะ ก็ลืมตาขึ้นมาเห็นออกัสกำลัง ค้นกระเป๋าแบบเหมือนกำลังหยิบของในกระเป๋าอยู่อะแล้วก็แบบ เราก็เลยลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยมองว่าแบบค้นอะไรวะตอนดึกๆอะไรเงี้ยดูดูอย่างเงี้ยสักพักแล้วก็ดูไปเรื่อยๆจนเราเห็นคนได้ได้ยินเสียงคนข้างๆพลิกตัวแล้วก็เลยหันมาอย่างเงี้ยอ้าวออกัสอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ พอเห็นออกัสอย่างเงี้ยเราเลยหลับตาแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมอย่างเงี้ยแล้วเราก็เราก็ไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลยจนถึงเช้าอ่ะ
คือไม่อยากหันกลับไปดูว่า
กลัวมากไม่อยากหันกลับกลัวมากตอนนั้นกลัวมากแบบเหมือนเพราะที่ผ่านมาที่ที่มันชินๆเพราะมันส่วนใหญ่ได้ยินเสียงอะไรแต่ไม่เคยไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้เล่าแต่ว่าเขาก็บอกว่ามีคนบอกว่าโรงแรมนี้มันน่ากลัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อื
อืม
ม
อืมมีประวัติ
นิวเป็นคนที่แบบไม่
ไม่เห็นและไม่เชื่อด้วยอืม
ไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยแต่ว่าพออายุตั้งแต่อายุสามสิบเอ็ดเนี่ย
แล้วมีพลังพิเศษเหรอ
ไม่ไม่ คือพอดี
ใช่ไม่ใช่ connection นั้น
พอดี condition มันไม่ครบอะครับ ไม่พอ ตั้งแต่ตั้งแต่อายุสามเอ็ดที่ปีล่าสุดมาคือรู้สึกว่าแบบชอบนั่งสมาธิมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออแบบเชื่อเรื่องนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆแต่ว่าส่วนมากก็เคยเจอแบบเนี้ยไอเขาเรียกว่าผีที่เขาเรียกว่าผีอำคือหมายถึงว่าเรายังรู้สึกตัวอยู่ที่แต่ว่าทางวิทยาศาสตร์เขาก็สอนเราไว้
อ่า
ใช่ใช่มันคือ
ว่า
ว่ามีมันมี
สมองสมองเรายังทำแต่ร่างกายอะไรเงี้ยมันก็มีแต่ว่าของผมอะที่รู้สึก
สมองยังทำงาน อืม
พอมันได้ยินเสียงด้วย
ว่าไม่ชอบตรงที่มันได้ยินเสียงที่มันน่ากลัวเคยครั้งนึงได้ยินเสียงเป็นกรี๊ดแบบดังๆเงี้ยน่ากลัวมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเออแต่นั่นแหละมันก็จะ
อืม
ก็อยู่อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอืม
อืม กูกรี๊ดเองแหละ
เฮ้ยแต่ว่าเรื่องที่คล้ายๆมุกคือเรื่องนี้คือเตะไปกัมพูชาใช่ไหมไปนครวัดมาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวเที่ยวแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งก็กลับมาจากกัมพูชาก็เดินไปวัดกับแม่
อืม อืม
แล้วคุณป้าที่เขาขายของเป็นแบบเป็นขายเสื้อผ้าหน้าวัดอ่ะเขาก็ทักเงี้ยหนู ไปไหนมาลูกเขาตามมากันเป็นพวนเลยซึ่งมีคนบอกว่ากัมพูชานครวัดอะเป็นที่ที่แบบมีความอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเขาทักปุ๊บอะแล้วเราแบบเราตกใจแล้วเพราะเรารู้ว่าเราเพิ่งกลับมาจาก
อืม
กัมพูชาแบบแบบเออนครวัดอะ
อืมแล้วแล้วหนูทำไงลูก
เขาเขาก็บอกว่าให้ไปทำบุญให้อะไร feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาพูดจำยังจำคำได้แม่นเลยแบบเขาตามมาเป็นพวนเลยลูกพูดอย่างเงี้ย
แปลว่าหลาน
เขาเขาทักซึ่ง
อยู่ไม่
ด้วยอ่ะ
เราไม่ได้ซื้อของแล้วเขาเราเดินผ่านแล้วเขาก็เหมือนแบบเรียกเขาทักอะ
ได้
อืม
จำได้อันนี้จำได้แม่นเลยเห็นอันเนี้ย